คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ เล่นเกมเลยเดี๋ยวคุณผู้ชม อันนี้ปะ อันนี้แหละเนาะ เรามีทุนมาเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ 500 บาท รอหน้าเกมมาก่อนคุณผู้ชม ช้า เรามาดูสัญลักษณ์กันดีกว่าคุณผู้ชม ใช้แทนสำหรับทุกอย่าง โอเค แล้วก็รางวัลกระจาย จะรางวัลเพิ่ม1เท่า จะคูณด้วยคูณ3 แล้วก็สัญลักษณ์การจ่ายเงินต่างๆ คุณผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ เบ็ดไม่เอาคุณผู้ชม เอา88 บาทนี่แหละ กำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไปเนาะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะกอบโกยกำไรจากเกมนี้ได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชมแล้วเป็นเกมของค่าย CQ9 นะ เงียบ เท่าไหร่ 3 บาทมาซ่านดีนะที่หมุนเบ็ดน้อย ไม่งั้นหมดแน่ แล้วต้องค่อยๆแบบว่าเล่นเบ็ดน้อยๆนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าพวกเกมปั่นสล็อตเนี่ย ฟิล์มรู้สึกแล้วก็แบบว่าหรือไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะ เข้าใจว่ามันเป็นเกมประมาณแบบว่าเหมือนรอรอบแตกรอ scatter เข้ามากกว่าเนาะ ถ้าแบบว่าทุนเราไม่หนาอะไรขนาดนั้นอะไม่แนะนำให้แบบว่า ตู้มเดียวแบบว่า bet แพงๆเลยอะคุณผู้ชม โบนัส เป็นไงคุณผู้ชมเข้าแล้วเห็นไหมเกมพวกนี้เป็นเกมเหมือนแบบว่ารอรอบรอ free game free spin นะ บางเกมก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเข้า free spin เนี่ยก็ได้กำไรแบบว่ากลับบ้าน บางเกมไม่ต้อง free spin ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ big win คุณผู้ชม 500เข้าไปแล้ว 700คุณผู้ชมดอกเดียวกำไรเลยจ้ากำไร300นะคุณผู้ชมนะ โอเค ถ้าใครอยากเล่นเกมเดียวกับฟิล์มนะคุณผู้ชมนะ ฟิล์มจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะ @lsmbet789 นะคุณผู้ชมนะ แอดนี้ฟิล์มเล่นประจำนะ เล่นบ่อยมาก เล่นแต่เว็บเนี่ยแหละ ยินดีด้วยท่านชนะเท่านี้ โอเคจ้ะ big win คุณผู้ชมมันก็โชว์เงินให้เราดูอีกรอบหนึ่งว่าเราได้เท่าไหร่เนาะ เหมือนทวนให้เราดู ตอนนี้มีอยู่ 1,000 บาทนะคุณผู้ชมเนาะ ลองหมุนๆเล่นไปก่อนคุณผู้ชมเผื่อมีอะไรดีๆเข้ามาไง มา ว้าย ไม่เข้าแน่เลย ไม่เข้าแหละคุณผู้ชมสภาพนี้ เห็นไหม มันจะเข้ามันเข้านานแล้ว แต่ไม่เข้าก็ได้ตังค์คุณผู้ชมนะ 300 บาทแหละ ถือว่าเยอะอยู่คุณผู้ชม เพราะว่าเบ็ดเรา 18 บาทเองอะ เฮ้ย มันก็ได้เรื่องอยู่นะคุณผู้ชม ดีๆ ถือว่าดีคุณผู้ชม ถ้าไม่เข้าทีนี้ฟิล์มว่าฟิล์มพอเลย โอเค ฟิล์มพอดีกว่าคุณผู้ชมลากันไปที่กำไร 800 นะใช่ปะกำไรให้เนี่ย 1,300 คุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟิล์มคลิปต่อไปให้ดูด้วย